อำลา Set15 ไปกับ comp ยิงไกลที่โคตรจะแรงในเคสลี Reroll จะเป็นยังไง ไปดู ต้นเกมเราจะเปิดบอร์ดด้วย Battle Academia โดยอัพเลเวล หก ที่ด่าน สามขีดสอง หากเราได้เคสลิน เราจะปรับ position เว้นช่องว่างระหว่างตรงกลาง เพื่อให้เคสยิงแถวหลังของศัตรู ตามด้วยการ slow roll ที่เลเวล เจ็ด เพื่อทำตัวละคร สาม ดาว
I won't lose.
Accelerate!
ในช่วงท้ายเราจะขยับไปที่เลเวล เก้า เพื่อเล่น เจ็ด Battle Academia โดยเติมไอเทมให้กับตัว สี่ บาทอย่างยูมิและเลีโอนาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในช่วงท้ายตอนนี้เรามาเจอกับทางด้านโซไฟเตอร์ฮะ ปิดท้ายกันในช่วงท้ายของ Set15 นะฮะอำลากันไปนะ เป็นทางด้านของเคสลีนที่ซูมไปด้านหลังฮะลักหายไปเลยฮะโอ้โหหายไป สองสาม ตัวนะ แต่ก็ยังต้านทานกันได้อยู่ฮะ มีทางด้านของฝ่ายศัตรูบุกเข้ามาทางด้านไกลวีเอโก้แต่ก็ยิงไปอีกทีทนไม่ไหวกด subscribe ให้เลย